สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระนะครับ วันนี้ผมมีวัตถุมงคลสวยๆ2รุ่น มาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้ร่วมบุญกันอีกเช่นเคยครับ รุ่นที่ 1 เหรียญหล่อจำปีพุทธศิลป์สองหน้าท้าวเวสสุวรรณโน หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำรุ่นแรก รุ่นลาภผลพูนทวี ด้วยบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินพุทธโชติแห่งวัดท้ายน้ำจังหวัดพิจิตร พระอมตะเถราจารย์ผู้เรืองเวทวิทยาคม คณะศิษยานุศิษย์วัดห้วยน้ำโจรอำเภอทับคอจังหวัดพิจิตรมีความประสงค์จัดสร้างท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่สูง 5 เมตร และบูรณะโบสถ์วัดห้วยน้ำโจรจึงได้จัดสร้างวัตถุมงคล เหรียญหล่อจำปีพุทธศิลป์สองหน้า รุ่นลาภผลพูนทวี จัดสร้างน้อยเพียง 12,500 เหรียญการันตีเนื้อเงินในลัง 3 เหรียญ การันตีเนื้อนวะโลหะในลัง 4 เหรียญ ร่วมบุญเช่าบูชาเพียงลุ้นละ 450 บาทจัดส่งฟรี 3 ลุ้น 1,300 บาทจัดส่งฟรี ไม่ว่าท่านจะโอนเงิน หรือท่านจะเก็บเงินปลายทาง ก็จัดส่งฟรีไม่มีค่าจัดส่งครับ พระได้ปลุกเสกไปแล้วนะครับณอุโบสถหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำในวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ลักษณะของพิมพ์ทรงองค์พระนะครับ จะเป็นเหรียญพิมพ์จำปี ซึ่งได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี อนุญาตให้ใช้แบบพิมพ์ของวัดจุฬามณี และหลวงพ่ออิฐยังเมตตามอบชนวนมวลสารหล่อท้าวเวสสุวรรณของวัดจุฬามณี ให้มาหล่อรวมเป็นชนวนมวลสารรุ่นนี้อีกด้วยครับ ด้านหน้าของเหรียญบนสุดก็จะเป็นหลวงพ่อเพชร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดพิจิตร ถัดลงมาก็จะเป็นรูปเหมือนพิมพ์ยืนเต็มองค์ขององค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ ท่านเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อธิบดีแห่งอสูรทั้งหลาย โดยเป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา และเป็นเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ คอยปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากชีวิตของผู้ที่สักการะบูชา อีกทั้งยังเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่มีขุมทรัพย์มหาศาล ว่ากันว่าสถานที่ใดที่เป็นสถานที่อาถรรพ์หรือเป็นที่สิงสู่ของพูดผีปีศาจและอมนุษย์ทั้งหลาย บรรดาเหล่าหมอผีจะร่ายพระคาถาอาราธนาถึงท้าวเวสสุวรรณเพื่อขจัดปัดเป่าขับไล่พูดผีปีศาจและคุณไสยมนต์ดำต่างๆ ให้ออกไปจากสถานที่แห่งนั้นในฉับพลัน โดยตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวพระคาถาว่า
อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะพุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
เพียงเท่านี้บรรดาเหล่าพูดผีปีศาจทั้งหลายก็แตกกระเจิงวิ่งหนีกันไปคนละทิศละทางแล้วครับถัดลงมาด้านล่างซ้ายขวาก็จะเป็นมหาเสนาอามาตย์ขององค์ท่านท้าวเวสสุวรรณถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นองค์ท่านพญาปุริศาสเทพบริวาร1 ใน 4ขององค์ท่านท้าวเวสสุวรรณพญาปุริศาสนี้จะจับพูดผีปีศาจที่ชั่วร้ายกินเป็นอาหารดังนั้นพวกพูดผีปีศาจและอมนุษย์ทั้งหลายจะไม่กล้าเข้าใกล้สถานที่ใดก็ตามที่มีสัญลักษณ์ของพญาปุริศาสครับรุ่นนี้ได้รับมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากพระเกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับอาทิเช่นตะกรุดและวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแท้ทันสภาพที่สวยก็ต้องว่ากันที่หลักล้านขึ้นครับ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง1 ใน 5เบญจภาคีเครื่องรางเมืองไทยสภาพที่สวยก็ต้องมีหลักล้านขึ้นครับ ตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์สายเหนียวของจริงสภาพที่สวยก็ต้องมีหลักแสนขึ้นครับตะกรุดหลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนนจังหวัดพิจิตรเทพเจ้าแห่งโชคลาภของจังหวัดพิจิตรสภาพที่สวยก็ต้องว่ากันที่หลักแสนขึ้นครับตะกรุดหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกสภาพที่สวยก็น่าจะมีหลักแสนขึ้นครับตะกรุดวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรีตะกรุดหลวงพ่อทองสุขจังหวัดเพชรบุรีตะกรุดหลวงพ่อนอจังหวัดอยุธยาตะปูสังฆวานรวัดพระธาตุเขาน้อยตะปูสังฆวานรวัดโพตะปูสังฆวานรวัดพระพุทธบาทสระบุรีตะปูสังฆวานรวัดหลวงพ่อโสธรตะปูสังฆวานรวัดพระธาตุพนมตะปูสังฆวานรวัดป่าเลไลตะปูสังฆวานรวัดเกตชัยโยตะปูสังฆวานรวัดชนะสงครามตะปูสังฆวานรวัดบพิตรจังหวัดอยุธยาตะปูสังฆวานรวัดพระแก้วกรุงเทพมหานครตะปูสังฆวานรวัดระฆังโคสิตารามตะปูสังฆวานรวัดพุทธไทยสวรรค์ตะปูสังฆวานรวัดช้างให้ตะปูสังฆวานรวัดใหญ่ชัยมงคลตะปูสังฆวานรวัดมหาธาตุและแผ่นจานอักขระบังคับสร้างพระกิ่งพระชัยวัฒน์วัดสุทัศน์เทพวนารามและชิ้นส่วนทองจากเกศพระพุทธรูปสำคัญทั่วประเทศไทยและยอดพระมหาเจดีย์สำคัญทั่วประเทศไทย แท่งชนวนมวลสารเมฆสิทธิ์ต้นตำรับวัดอนงและพระเครื่องอีกมากมายหลายร้อยรุ่นดีนอกดีในเข้มขลังมูลค่ามวลสารหลักล้านพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านถ้าจะบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ยังไม่ปลุกเสกก็ไม่ผิดครับแค่ได้ยินชื่อมวลสารก็น่าใช้น่าเลี่ยมขึ้นคอแล้วครับรุ่นที่2เหรียญรุ่นรวยเงินทองพระราชภาวนาวชิรคุณหลวงปู่จื่อพันธมุตโตวัดเขาตะเงาะอุดมพรอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ผางจิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่นครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อนำรายได้ทั้งหมดร่วมเทพื้นคอนกรีตภายในวัดเขาตะเงาะอุดมพรจังหวัดชัยภูมิครับสร้างน้อย 3,000 เหรียญเท่านั้นเก็บได้ให้รีบเก็บครับการันตีเนื้อเงินในลัง3เหรียญการันตีเนื้อนวะโลหะในลัง3เหรียญร่วมบุญเช่าบูชาเพียงลุ้นละ350 บาทจัดส่งฟรี3ลุ้น 1,000 บาทจัดส่งฟรีลักษณะของพิมพ์ทรงองค์พระนะครับจะเป็นเหรียญอาร์มด้านหน้าของเหรียญจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่จื่อพิมพ์เต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธิด้านหลังของเหรียญจะเป็นรูปเหมือนพิมพ์ยืนเต็มองค์ขององค์ท่านท้าวเวสสุวรรณพระจะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกในวันพุธที่ 30 พฤศจิกายนนี้ครับคุณสุภาพบุรุษผู้ใจดีและคุณสุภาพสตรีผู้ใจกุศลท่านไหนอยากจะร่วมบุญใหญ่เช่าบูชาวัตถุมงคลผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอนะครับส่งทุกท่านเข้านอนในค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ